ตัวมาแต่ก็หักพัน จะตัวเป็น ยันนาแบบเปีย
เด็กๆคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ เราจะไปฟาร์มทำดีคาเฟ่กันค่ะ ดูหน้าเด็กๆสิคะสวยกว่าแม่แล้วนะคะ ป๊าป๊า ว้าว ป๊าป๊าหล่อ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเรารอถึงกันก่อนนะคะโอเคไหมคะ โอเคบ๊ายบายหน่อยค่ะโอเคอ่ะ
ให้ โชค อายุ อายาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะ โอเค โอเค เฮ้ย โอเค ว้ายไอ้ยายไปยืนข้างพี่อยู่ไหม ยืนข้างพี่อยู่อ่ะมาหันหน้ามา เว้ยตัวอะไรนี่ ว้ายไป
มีทั้งหมดกี่โซน
มันมีทั้งหมดกี่โซนพี่ยูมันมีทั้งหมด7โซน เดี๋ยวแม่ต้องแจกพัดลมให้พวกหนูนะเนี่ยอันนี้มีตัวใหม่เนี่ยตัวที่เป็นโซน7เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอเคไป ไปเด็กๆไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไป ไปพี่ยูไปแล้ว มีซานตาคลอสกับโอลาฟด้วย โอเคไม่ถ่ายให้นี่อันไหนให้ถ่ายเหรอเดี๋ยวหลบให้คุณตาคุณยายก่อนลูกมาเร็ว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  โอเค มา พี่ยูมาลูกมา ไป มีต้น มีผักสลัดปลอดสารพิษด้วยยุ้ยอะ ไป พี่วัดสูงให้แม่ก่อน สูง100เดี๋ยวเพิ่งรอแม่ก่อนเข้ามาข้างในก่อน โอเคค่ะ
คนนี้ไม่นับ นับแค่คนนี้
ได้ค่ะ
300ครับ
ค่ะ
สแกนได้เลยครับ
หนูสูงแล้วค่ะลูกหนูสูงแล้วลูก
ความสูงระดับนี้ไม่มีอะไรในร้านที่เล่นไม่ได้เลยลูกเล่นได้ทุกอย่างเลยใช่ครับ
อุ้ยมีหมูด้วย
นั้นเรามาไม่มีเลยอ่ะ
ใช่ เด็กๆป้อนเลยค่ะลูกเด็กๆป้อนเลยค่ะไหนอุ้ยหมูมีสองตัวหมูมีสองตัวหมูมีสองตัว แม่ว่าหมูจะกลัวหน้าพวกหนูนะเนี่ย ไหนเอาป้อนเลยป้อนเลยป้อนเลย ป้อนเลยป้อนเลยค่ะ
เอาย่างให้ตัวนี้เร็วย่างให้ตัวเล็ก
มันหยุดเลยอ่ะ ไม่
พี่ยูหมูมันทำอะไรครับมันยืนเลยเหรอ
นี่หมูมีสองตัวหมูมีสองตัวเด็กๆก็มีสองคนอายาป้อนหมูสิลูก
เนี่ยดูหน้าคนง่วงแล้วเนี่ย
ดูหน้าเราถือย่าไปให้แพ้กัน เราถือย่าไปให้แพ้กัน โอเคโอเคเดินไปเลยลูก มาหาแม่มา แม่พี่ยู อายามาหาแม่ มาหาแม่จับมือแม่จับมือแม่เลยจับมือแม่เลยดูพี่ยูดูพี่ยูสิ ดูพี่ยูสิ เขาไม่ออกมาเขาไม่ได้นี่เขาผูกไว้ เขาผูกไว้เขาไม่เดินมาหาหนูอยู่แล้วไปไหม ไหมคะ ทำไมอะลูก ตอนนี้พี่ยูกำลังให้อาหารแพะก็คือให้หญ้านั่นเอง แกกลัวอะไรล่ะลูกเขาออกมาไม่ได้เห็นไหมเขาผูกไว้เห็นไหมนะลูกเขาผูกไว้
ตัวนู้นไหมตัวนู้นอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
ตัวนู้นไหมตัวนู้นไหม
ไปตัวนู้นบ้างไหม
ตัวนู้นไหม โอเคไปดูตัวนี้กันมาจับมือกับแม่ เขาออกมาไม่ได้เขาออกมาไม่ได้ลูกเขาออกมาไม่ได้
ป๋าเร็วป๋ามาให้
แม่รู้แม่รู้แม่ก็ได้จับมือแม่มันร้อนไหมลูกมันร้อนนะ มาดูป้าป๋าดูป้าป๋า พี่ยูดูป้าป๋าให้ดูพี่ยู หาหนูถือเอง
พี่เอาไปให้
ถือเองเอามือถือแม่ไปมือถือเอง
ไปย่าไปเดี๋ยวให้มา
ดูดิยื่นในตรงนี้เหรอยื่นในตรงนี้แล้วเขาจะได้กินเหรอลูก <laughs> หิวไหมล่ะเนี่ย
น้องปิ๊กกำลังจะไปจับแพะแล้วแพะเขาเป็นแพะใจดี เป็นแพะใจดีมากเลยนะเด็กๆเด็กๆจับได้นะคะเนี่ย เด็กๆจับได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะแพะใจดีมาก แพะใจดีน่ารักด้วยเป็นกันเองกับเด็กๆนะคะ
ระวังเอามือ
พี่ต้องลูบหัวดีๆนะคะ
ต้องจับหัวต้องจับ
ต้องจับหัวนะคะลูก
สูงสูง ไอ้ย่าน้องหนุ่มไม่กล้า
จับเลยพี่ยูเขาใจดีใจดี พี่ยูเก่งมากค่ะ
ไม่ช่วยไม่ช่วยนะ
พี่ยูจับหัวดีๆนะจับเบาๆนะ เออลูบได้ลูกลูบได้เขาใจดี วิ่งทำอะไรอ่ะโอ้ใจดีมากโอ้โหเด็กๆจับได้อ่ะ แพะเขาใจดีมากเลยใช่ไหมคะไอ้ย่าอายุ แฮปปี้แพะใจดีมากเลยนะ
ย่าจับ
โอ้ยอยู่นั่งเล่นชิงช้าเหรอคะ ไปแล้วพี่ยูไปแล้ว เราไปสะพานนะเรามีสะพาน
อยู่ในห่วงยางอะไรนะมันยางรถยนต์เหรอ เนี่ยใช้โหนได้นะอายุไม่ได้นะโหนได้นะเนี่ย เดี๋ยวเราไปไหนเนี่ยเราไปสะพานเหรอ ไม่มีปลาเนี่ย
อายุมีปลาไหมคะอาย่าเห็นปลาไหม
อุ้ยย่าเห็นปลาไหมหรอ
แม่ปิ๊กเห็นปลาไหมคะเด็กๆเห็นไหมอุ้ย
เห็นค่ะแม่ปิ๊กก็เห็น
มีปลาคาร์ฟด้วยเหรอ
มีปลาคาร์ฟด้วย
มีปลาเยอะเลยอ่ะ เขามีอาหารปลาขายไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวจะป้อนนะคะมันนะ
เขาไม่มีอาหารให้ค่ะลูกเขาไม่ได้ขายที่นี่
เขาไม่ได้ขายพี่ยูเขาไม่ได้ขายแต่ปลาเยอะมากดูดิ
อุ้ยปลามารอพี่ยูเพียบเลยอ่ะ
ว้า วปลาเยอะมากเลย ไอ้ย่าปลาอะไรคะปลาคาร์ฟมีกี่ตัวนะให้แม่ดูหน่อยสิคะ
มีปลาคาร์ฟด้วย อายุตัวไหนใหญ่สุดคะ
ตอนนั้นน่ะ
ไอ้นั่นหรอสีอะไรคะ
นั่นเนี่ยตอนนี้
ตัวนี้หรอ ใหญ่สุดหรอ
ใหญ่สุดเลย
ใหญ่สุดเลย เด็กๆระวังนะน้ำลึก 1 เมตรเลยนะโปรดดูแลบุตรหลานของเราให้ดีๆนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวแม่อุ้ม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 เดี๋ยวแม่สลับกระเป๋าแป๊บนึง แม่สลับกระเป๋าแป๊บ
อาจี้
จริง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  โอเค นี่ไง ตรงนี้เขาเล่นอะไรกันนะ
โหนเชือกไงลูก หนูต้องโหนเชือก
ตัวยาย เอาป่าจะ
ใช่พี่ยูพออุ้มพี่ยูเกาะเชือกเอาไหม เกาะอย่างนี้เกาะแน่นๆแล้ว
นี่ อายาดูอายาอยู่ว่าป๋าอุ้ยดูนะ
โอเคไหม เดี๋ยวพ่อ พี่ยูเกาะเชือกดีๆเอาเชือกเลยถอนเชือกจับเชือกไว้แน่นๆพ่อจะปล่อยมือนะ
เดี๋ยวกระเชือกกระเชือกกระเชือก กระเชือก
เอามือกอดไว้เอาขาหนีบไว้ด้วยขาหนีบไว้ขาหนีบไว้
หนึ่ง ไหวไหมล่ะน่ะ
เอาได้
หนึ่ง
สองพี่ยูไปแล้วนะพี่ยูทำได้ไหมเนี่ย ไปแล้วมันโยกอย่างนี้นะพี่ยูสนุกสุด
โอเค <laughs>
เป็นไงบ้าง
เอาพอแล้วพอเดี๋ยวลูกหลุด
โอเคพอแล้ว
โอเค
พี่ยูเก่งมากไอ้ย่าทำไหม
อุ้ยเก่งสุด
ไอ้ย่าทำ
อุ้ยพี่ยูเก่งเอาไฟ
ไปตามน้องไอ้ย่านะ
กับแม่ก่อน พี่ยูไฟ
พี่ไปก่อน
หน่อยพี่ยู ไฟหน่อย
ไอ้ย่าก่อน
ไอ้ไฟหัว
ก่อนแน่นๆอันนี้ขาหนีบไว้ขาหนีบไว้
แล้วก็อีก
ขาหนีบไว้หนีบไว้หนีบดีๆหนึ่ง
อ่ะได้ คนนี้จะปล่อยเหรอพ่อ
สองสามดึงไว้เยอะแรง หนูต้องกอดแน่นๆลูกหนูต้องกอดแน่นๆนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพ่อประคอง
เอาไฟกับแม่กันไฟกับแม่กัน
อายาเก่งอายาเก่งอยู่แล้ว
อายะไฟ ไฟเย้
นี่อยู่กอดแน่นๆเลยนะ
ก่อนนี้นะอายะมาดูกับแม่อายะมานั่งกับแม่
อายาเดี๋ยว มันมีอีกตัวนึงเดี๋ยวเราสลับกัน อายาต้องกอดแน่นๆนะลูก อายาจะนั่งไหม ขาเท้า นั่งจับไว้
ยังเล่นไม่เป็นหนูยังเล่นไม่เป็น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้หนูยาวอีกเหรอ เขาปล่อยจากที่เลยนะก่อนดีนะ
จับแน่นๆนะอายาอายุนะ
โอเคไหม ไปเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ป้าเราไปดูอย่างอื่นกันต่อแล้ว
วิวจับดี ไว้ไปก่อน หนึ่ง สอง สาม
สนุกกันใหญ่เลยสนุกกันใหญ่เลยเป็ดป้าปะ มีเป็ดป้าปะ
ไม่เป็นหรอ
ใช่ค่ะ
เป็ดร้องไงเด็กๆ แควแคว
กาบกาบกาบ
นี่อยู่เนี่ยอาหารปลามี
นี่
แต่เราไม่มีตังค์เหรียญหรือเปล่านะ
มีเรามีเหรียญอยู่เดี๋ยวให้หยอด จะใส่ไหม อู้
ไอ้ย่ามา
อายาไปกับป้าป๋าเดี๋ยวไม่ให้หยอดเดี๋ยวไม่ให้หยอดไป เดี๋ยวไม่ให้หยอดเดี๋ยวไม่ให้หยอดปากนะ
นี่คือให้อาหารอะไรคะ
มันเหมือนกันเลยป่ะเนี่ยอ๋ออันนี้ปลา
มีให้อาหารอะไรคะนี่เป็นอาหารสำหรับปลาและกบ แล้วก็จะมีอาหารสำหรับหมู แล้วตรงนี้จะมีอาหารสำหรับไก่และเป็ด
ปลาเหรอ อ๋อเราจะให้เป็ดไหมล่ะลูก
ก็อาหารกระต่ายค่ะเด็กๆให้อาหารตัวอะไรคะให้เป็ดใช่ไหม
ให้เป็ดใช่ไหมอ่ะอายาอ่ะ
ให้เป็ดใช่ไหมหยอดตรงนี้ ย่ามาหยอดตรงนี้กับพี่ยูเร็ว
มันต้องหยอดด้วยกันลูกมันต้องหยอดด้วยกันไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะไปหาป้าป๋าไปหาป้าป๋าโอเค ไปหาป้าป๋าไปหาป้าป๋าหยอดด้วยกันนะมันต้องหยอดด้วยกันนะ
เอาพี่หยอดเลยหยอดนี่
โอเค
เดี๋ยวเราแบ่งกันเดี๋ยวเราแบ่งกัน
แบ่งกัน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 
อายุแบ่ง
ได้ได้แบ่งกันแบ่งกัน โอเค
ย่าถือเลยโอเค
ห้ามใช้มือลูกห้ามใช้มือมี
เมนนะต้องเทเลยนะต้องเท
ลูกแม่ โอเค
แบะเลยเหรอ
เหม็นไหมคะห้ามใช้มือนะคะ โอเค ไม่ใช้มือจับนะคะ
พี่ยูเทเลยค่ะ
พี่ยูเทอาย่าดูพี่ยูนะนี่ไงวิธีการให้อาหาร หย่อนไปเลยลูกหย่อนไปเลย ไม่ช่วยนะ วิ นี่เห็นไหมเป็ดกินแล้วเป็ดกินแล้วเห็นไหมเป็ดกินแล้วเป็ดกินแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ยูเทไปเลยค่ะ
อ่ะไปไหนนะอ๋อหนูเทตรงนี้โอเคหนูระวังล้มนะคะอาย่าเทตรงนั้นเลยลูกอาย่าเทตรงนั้นเลย พี่ยูเดินดีๆนะคะ มีปลาไหม ไม่มีปลา อะไรนะคะพี่ยูพูดอะไรนะคะ เดินดีๆนะคะลูก อุ้ยซานตาคลอส น่ารักมาก อุ้ย อุ้ยน่ารักมาก
snowman อีกแล้วเหรอ
snowman ด้วยได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหนูรบกวนมาสั่งอาหารตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะ
ได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นกิจกรรมเอาไปให้น้องดูด้วยก็ได้
ได้ค่ะพี่ยูเดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเลือก
แม่แกะให้หนูหน่อยแม่แกะให้หนู แม่แกะแม่แกะแม่แกะ
ห้ามเอาเข้าปากนะคะ
นั่นคืออะไรครับ
สลาม สลาม
สลาม
แม่แม่แม่
ห้ามกินนะคะเด็ มันนิ่มเหรอ
นิ่ม
นิ่มมากเลยครับ
ให้แม่แกะให้ไหมคะ ให้แม่แกะให้ไหมคะ ให้แม่แกะให้ไหมคะ
เล่นเลย
ให้แม่แกะให้นะคะย่า
พี่ยูกดมันลงได้นะเนี่ยมันจะเข้าไปข้างในเลย พี่ยู
แม่แกะให้นะ ไม่แกะเหรอ
พี่ยูลูกบอลพี่ยูเข้าไปอยู่ในนี้แล้ว
แกะไหม
แต่
เออแกะเหมือนป้าป๋าเลย
เดี๋ยวพี่ยูกดลงเข้าไปอย่างนี้พี่ยู
มันเย็นเนาะ
พี่ยูลูกบอลจะเข้าไปนี้
อายาดูอายามันเย็นมันหนึบๆนะเอามันหนึบๆนะ
ยืดได้นะ
หนึบๆนะ
ได้ใช่พี่ยูเนี่ย พี่ยู มันกินลูกบอลพี่ยูเข้าไปหมดแล้วอ่ะ มันกินลูกบอลไอยูไอย่าไปหมดแล้วเนี่ยดูดินี่มันกินลูกบอลได้ด้วยอ่ะ
อันนี้แม่เอาไปเก็บ
เขากินเก่งนะเนี่ย
กินแต่
มันกินลูกบอลได้ด้วยอ่ะ
อะไรแล้ว ใจหมดเลยอ่ะ
ตกใจหมดเลยเหรอลูก เนี่ยพี่ยูมันกินลูกบอลได้
ลูกบอลได้เหรอ
น้องยูกดลงไปเลย เฮ้ยมันกินลูกบอลได้ด้วยจริงๆเนี่ยแล้วย่ากดตรงนี้อ่ะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเออเนี่ยเราก็นวดมันได้ พี่ยูนวดมันเลยมันลงเออได้ เฮ้ยมันมาแล้ว
เย็นไหม
มันเย็นมากนี่อีกไหม เอาสีฟ้าด้วยไหม
อาย่านี่ใส่
เอาสีฟ้าด้วยนะก็ออกมาให้หมด
จับเบาๆนะจับเบาๆนะแม่ใส่ได้ไหมคะ ไม่ได้อ่ะหนูทำอ่ะ
แม่ใส่เอง
โอเค
เดี๋ยวพี่ยูใส่พวกนี้ด้วยไงให้มันหมดเลย มันกินลูกบอลพี่ยูเข้าไปหมดเลยเฮ้ยพี่ยูใส่ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยใส่สีอะไรบ้าง
อุ้ยมันกิน ลูกบอลอ๋อป้าป๋ามันมีอะไรของป้าป๋าออกมาด้วย
ใช่ มันเอาไว้แบ่ง
นี่
เอายูเล่นเลย
มันหนึบๆเนาะ
ตัวนี้อิ่มแล้ว
มันหนึบๆนะ อันหนึบๆนะ มันหนึบๆ
พี่ยูกินเสร็จแล้วใช่ไหม ยูมาดูนะมันเป็นตัวอะไร
อันนี้นี่เนี่ยเอาของอายาทำนี้ ปิ๊บปึ๊บ
ไม่เป็น ป้าป๋าเอาสีฟ้าด้วย
ได้เดี๋ยวพ่อสีฟ้าออกมาให้แป๊บนึง
โอเคย่ารอแม่ด้วย มาจับมือกับแม่ อันนี้คือน้ำคลองค่ะลูกน้ำคลอง
ไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะลูกเอาเดินเดินไปข้างหน้านะ มีฝนตกด้วย
ไม่
อันนี้ก็น้ำลูกอันนี้น้ำ น้ำใช่ลูกใช่ปะ เดินไปข้างหน้าต่อนะ
อะไร
อันนี้ก็น้ำคลองเหมือนกันลูกน้ำคลอง เดินดีๆนะระวังตก อันนี้ก็น้ำคลองเหมือนกันค่ะลูก อันนี้มันมีจอกมีแหน มีแหนก็คืออะไรเป็นตัวพืช เป็นพืชที่อยู่ในน้ำ
ไม่อยากฟ้องอ่ะแต่พี่ดูมันแยก
แพะตัวใหญ่มากป้าป๋า
ตัวใหญ่เหรอ
แพะตัวใหญ่มาก
นี่
เมื่อกี้อาย่าบอกแม่แล้วว่าแพะ
มันเป็นราชาเหรอพี่อยู่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
ราชาแพะ ราชาแพะตัวใหญ่มาก
พี่มีไก่ด้วย
ไก่ลูกไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยติดอันนี้อะไรเอ่ย
ล็อกหัว เนี่ยเขากินอาหารโชว์เราแล้ว
อุ้ยอาหารนี่ไง
เขาอยากกินผักแน่เลยอยากกินผักปะไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
bye bye say bye bye เขา say bye bye แพะสีขาว ใช่ แพะเขามีอาหารกินแล้วปะ ป่าแพะมันจะมีกลิ่นนิดนึง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็แพะเหมือนกันลูก แพะเหมือนกัน ใช่ แพะมันร้องยังไงคะ จ้า แพะมันร้องแพะ ดีมาก อันนี้เขาเรียกว่ายิงธนูลูก อันนี้เขาเรียกว่ายิงธนูค่ะ ยิงธนูแต่พวกหนูเบบีอยู่นะ พวกหนูเบบีอยู่ ไปหาพี่ยูกัน อันนี้น้ำลึกมากนะ เพราะฉะนั้นเราห้ามนะคะ ดูเสียงรถเห็นไหม เสียงรถเห็นไหมป้าป๋าชอบ ป้าป๋าชอบ
โอ้โหพี่ยู เรียกไม่อยู่เลย
ยี่
ไม่อยู่เลยอ่ะ
พ่อขับอะไร
มาแล้วโอ้โห เดี๋ยวมันมากพี่ยู ไม่เห็นพี่อยู่เลย ทางวิบากมาก
อายาเป็นไงบ้างไอ้ อีกรอบหนึ่ง
แม่จะถ่ายป้าป๋าอีก
ถ่ายป้าป๋าอีก
ชื่อป้าป๋าชื่อชื่อ ป๋าชื่อชื่อป้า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 ป๋าชื่อชื่อ
เอาบอกมือให้บอกมือให้พี่บอกมือ
ป้าป๋าชื่อชื่อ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  ป้าป๋าชื่อชื่อ
ปากเก่งมาก
ป้าป๋าชื่อชื่อ
เย้เอาพี่อยู่หันหน้ามาปากชื่อชื่อชื่อไหมคะ
ป้าป๋าชื่อชื่อป้าป๋าชื่อชื่อ
เก่งมาก เดี๋ยวรอป้าป๋าลงมาแป๊บนึงนะคะโอเคไหมคะ สนุกไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะเจ็บตูดไหมคะ ไม่เจ็บใช่ไหมคะสนุกไหมคะ
ไม่เจ็บสนุกครับ อาย่าสนุกมากอาย่าสนุกมากไหม
สนุกมาก สนุกมาก
เออเหรอโอ้ขอโทษเพราะตอนหนูอยู่อะมันนั่งหลายคนไงลูก
ใช่ แล้วแม่ก็เจ็บตูดไงลูก
พี่ยูไม่ได้นั่งกับพ่อสองคนเลย
ใช่อ่ะพี่ยูขึ้นเองได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเรามาใหม่เนาะ
เดี๋ยวเราก็แม่อยู่ตรงนี้แม่ประคองหนู
อีกนะเราขึ้นไป
แม่เปิด
โอ้ถูกแม่ โอเค
พี่ยูไปเลยลูก
รองเท้า
รองเท้าร่วง
ค่อยๆค่ะลูก
พี่ยูเดินดีๆนะคะไอ้ย่าเดินดีๆนะคะป้าป๋าจับอยู่
นี่คือภารกิจสุดท้ายดูซิว่าเด็กๆจะทำภารกิจได้หรือเปล่าแม่
ได้ค่ะ
คือการเดินผ่านสะพานเชือก
พี่ยูเดินดีๆนะคะ
แม่เราต้องเข้าไปอีกนะ
ใช่ค่ะไอ้ย่าเดินดีๆนะคะลูก
แล้วนะ
อ่ะพี่ยูจับดีๆ จับอยู่ฝั่งนี้ พี่ยูต้องจับฝั่งนี้
ทดสอบสะพานเชือกกันดีกว่า
โอเค
ว่าเด็กๆจะทำได้หรือเปล่า
โอเคสู้ๆ สู้ๆป้าป๋าดูเด็ก
เพราะเมื่อกี้ไอยูน้องไอย่าเลยนะครับ
โอเค
ทำสะพาน
โอเคป้าป๋าอุ้มหนู โอเค ร้อนไหม ว้าว อุ้ย
มันถูกนะ
จับมือแม่
นี่คือสะพานเชือก
จับมือแม่
เดี๋ยวแม่ปิ๊กกับพี่ยูไปก่อนนะ โอ้โหกระโดดเลยเหรอ
จะแบบไม่เล่น
โอ้พี่เขากระโดดเลยพี่ยู
รับน้ำหนักได้ไม่เกิน5คนห้ามกระโดดบนสะพานด้วย
อ๋อ
เด็กๆอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวให้ พี่กันเดี๋ยวเพิ่งให้กับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเดินข้ามไปก่อน
แม่สูง
สูงนะ
ให้แม่เดินไปก่อนไหม
สูงไหมอ่ะดูข้างล่างสูงไหม
ให้แม่เดินไปก่อนไหม
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย ว้าวจับเราได้เลยพี่ยูจับเราได้เลย ว้าวเดี๋ยวแม่ให้แม่ถ่ายก่อนหนูอยู่ตรงนี้ให้แม่มาถ่าย อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่นี่ก่อน เอ้ย พี่ยูเก่งมาก
แม่จะไม่ใช่นะ
มาแล้ว
ไปพี่ยูไป
พี่เขาพลังเยอะมาก
ใช่พี่ยูเขา พี่เขาพลังเยอะมาก
พี่ยูลอง
มันสูงอ่ะ
ใช่ที่มันสูง
ป้าอยู่ไหน
อันนี้พี่ยูต้องจับมือแม่นะ
ไป
เพราะว่ามันไม่มีที่จับโอเคไหมคะ หรือว่าพี่ยูจะลงแบบนี้พี่ยูจะลงแบบนี้ไหม
ยูลงสไลเดอร์เลยเปล่า สไลเดอร์ตรงนั้นอ่ะกล้าเปล่าสูงนะ
สูงมากเลยนะพี่ยูเจ็บๆนะมันเปื้อน
กลัวเปล่า